เนปาลเป็นประเทศหลากหลายชนชาติ มีประชากรราว 23 ล้านคน กาฐมาณฑุหรือเมืองหลวงเป็นเมืองแห่งวัด มีวัดน้อยใหญ่กว่า 2,700 แห่ง เสาไม้แกะสลักกับลูกตา อันเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นได้ทั่วไป เนปาลยังมีวัดอินเดียที่มีชื่อ ด้านประเพณีการเผาศพแบบเนปาล แต่ถ้าอยากรู้จักเนปาลจริงๆ ต้องมาที่จัตุรัสดูบา เนื่องจากวัดตะเลชู บาวานี กับพระราชวัง ซึ่งสร้างระหว่างศตวรรษที่ 16 ถึง 19 ต่างก็อยู่ที่นี่
สวัสดีค่ะ มาถึงเนปาลก็ต้องมาที่กาฐมาณฑุนะคะ เพราะว่าเมืองนี้มีประวัติศาสตร์นานหลายพันปีเลย ที่นี่มีสถาปัตยกรรมอันหลากหลาย และรูปปั้นศิลปะที่สวยงามตระการตาค่ะ และถ้าท่านยังอยากท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ก็ยังสามารถออกไปปีนเขาได้อีกด้วยนะคะ ว้าวว้าว
ประเทศเนปาลตั้งอยู่บนภูเขา ใน 10 ยอดเขาของโลก มี 8 แห่งอยู่ที่เนปาล ที่นี่จึงเป็นสวรรค์ของนักปีนเขา ทุกปีจะมีนักปีนเขาจากทั่วโลกมายังที่นี่ โดยเริ่มเดินทางจากกาฐมาณฑุ เพราะมีเส้นทางปีนเขาจากที่นี่มากมาย
ที่เราเรียกกันว่า trekking คือการปีนเขา บางคนก็ชอบปีนภูเขาหิมะ บางคนแค่ชอบเดินเขา 3-4 วัน ชื่นชมทัศนียภาพภูเขาหิมาลัย หรือว่าชมพระอาทิตย์ขึ้นลง แต่ว่าถ้าต้องการปีนเขาให้สำเร็จต้องมีคนเก่งมาด้วยนะคะ และคนเก่งผู้นี้ก็คือลูกหาบที่มีเฉพาะในเนปาลเท่านั้น เชิญค่ะ
ขอบคุณที่ปรบมือให้ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านไกด์ครับ
เขาชื่ออาสือนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ลูกหาบ แต่ว่าเป็นไกด์ของเราอาสือคุณหาลูกหาบมาปีนเขากับเราสองคนใช่หรือเปล่าคะ
ครับบอกเขาไปแล้ว ครับ ลูกหาบอยู่แถวนี้ไปดูกันฮะไปดูหน้ากันนะครับ
บ้านใช่ไหมคะ
เอาครับ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านเขากัน
บ้านด้วยครับ
ชาวบ้านที่อยู่บนเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะขาดทางวัตถุ แต่พวกเขามีความสุขกับความเพียงพอ คนที่นี่ทั้งชายและหญิงต่างต้องแบกของข้ามภูเขา
สวัสดีค่ะนามัสเต
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
นะสวัสดีค่ะ เขาชื่อ
เขาคือลูกหาบชื่อกาเนส
อ๋อ สวัสดีค่ะกาเนสค่ะ
ครับครับครับ
นี่ครอบครัวของเขาเหรอคะ
ใช่ครับทุกคนเลยฮะนั่งอยู่นั่น
เขาเป็นลูกหาบนานหรือยังคะ
ก็5 ปีได้แล้วครับ
5 ปีแล้ว แล้วเหนื่อยไหมคะ5 ปีมาเนี้ย
ก็เหนื่อยได้อยู่เหมือนกันละครับ
งั้นถามหน่อยนะคะ ที่นี่ทำงานทั้งปีเลยไหมคะ ถ้าหน้าหนาวไม่มีคนมา คุณทำอะไรล่ะคะ
ก็ทำไร่อยู่บ้านดูแลครอบครัวครับ
อ๋อ แบกของหนักที่สุดเท่าไหร่คะ
40 กิโลได้ครับ
แล้วแบกกี่วันเนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
โหตั้งอาทิตย์หนึ่งเลยเหรอโหแบกทุกวันเลยเหรอ
คือ ถ้าเขาหางานอื่นได้เขาก็ไม่เป็นลูกหาบหรอกครับเขาเคยบอกผมครับ
อ๋องานหนักเนอะเหนื่อยนะคะ
หนักครับหนัก
ค่ะค่ะ
ครับ
เงินมันหายากนะคะ
ใช่
แล้วก็นี่คือบ้านดินเหรอคะ
ครับบ้านดินฮะ
โอ้แบบนี้หน้าหนาวอุ่นหน้าร้อนเย็นไหมคะ มันเป็นยังไงอะ
ครับ
ก็
อ่ะ
เอ๊ะทำไมเขาเลี้ยงแพะไว้ในบ้านน่ะ
อ๋อผมกลัวมันจะหายหรือถูกขโมยไปเลยต้องเลี้ยงในบ้านครับ
ทำไม
อืม
อ๋อแพะพวกนี้เอาไว้กินเอาไว้ขายหรือว่ารีดนมดื่มเองเลยเหรอคะ
ไว้ขายครับ
ไว้ขายนะที่แท้นี่ก็เป็นห้องครัวพอเข้ามาก็เป็นห้องครัวเลยค่ะ
ฮะ ครับ
กินข้าวที่นี่กันเหรอคะ
ครับนั่นนะฮะกำลังปรุงอาหารอยู่
อ๋อแล้วหลุมนี้เขาขุดไว้เพื่อทำอาหารหรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้ใส่กิ่งไม้ครับแล้วก็จุดไฟ
ค่ะ
ทำอาหาร ตั้งกระทะ
อ๋อ
เนื้อพวกนี้
รมควัน ทำเนื้อรมควันเนาะ
ใช่ครับรมควันนะ
งั้นเขานอนกันที่ไหนคะ
ครับเขาอยู่ชั้นบนฮะขึ้นมาเลยครับ
นี่ห้องนอนนะคะ
ครับ เขาอยู่
ห้องนอน
ห้องนี้ครับ
โอ้
เนี่ย
ที่บ้านนี้มีชั้นวางของด้วยนะคะเขานี่เจาะรูแบบนี้ไว้วางสิ่งของนาฬิกาว้าว โอ้นี่คือห้องสามีภรรยาเหรอคะ
ครับนี่ห้องสามีภรรยาครับ
ว้า
อันนั้นหน้าต่าง
วเห็นไหมคะวิวด้านนอก รู้ไหมคะที่สิงคโปร์ถ้าอยู่ตึกวิวสวยขนาดนี้ค่าห้องจะแพงมากๆเลย
จริงเหรอครับโอ้ช่วยพาไปหน่อยสิครับ
แพง <laughs> วันหลังนะคะ
<laughs> ได้
ฉันสงสัยว่าทำไมเพดานของเขาเนี่ยต้องแปะหนังสือพิมพ์เอาไว้ด้วย
ก็กันของตก
คืออย่างนี้ฮะ อ๋อใช่เพราะว่าตรงนี้มันจะมีของตกลงมาครับก็เลยต้องมีการกันไว้ฮะนี่ครับหนังสือพิมพ์พวกนี้
ฮะ อ๋อดินมันร่วง
ใช่ฮะ
ภรรยาของลูกหาบได้เตรียมน้ำชาขนมและเมล็ดข้าวโพดมาต้อนรับจงฉินผู้เดินทางมาไกล งานของจงฉินรอบนี้คือการปีนเขาร่วมกับลูกหาบกาเนส
ตอนที่เราไปปีนเขาพรุ่งนี้เราต้องกินข้าวบนเขาเราจะไปซื้อเสบียงที่ไหนกันล่ะคะ
ด้านหน้ามีตลาดอยู่ครับ
ถนนด้านหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้างหน้านะครับมีครบทุกอย่างครับ
ตลาดนี้เปิดกี่โมงล่ะคะเนี่ย
6 โมงเช้าครับ
ฮะ
6 โมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยจะมีของทอดขายด้วย
ค่ะร้านนี้เหมือนร้านขายของชำนะคะ
ครับ
มีทั้งเครื่องกระป๋องขนมถุงมีเหล้า
ครบ
ข้างนอกก็ยังมีผักขายอีก
ผักพวกนี้เก็บมาจากไร่ของชาวเขามาขายทุกวันของสดทั้งนั้น
พรุ่งนี้ทานมังสวิรัติเหรอใช่ไหมคะ
คือ พรุ่งนี้เรา
มีเนื้อไหมอะ
มีเนื้ออยู่ครับ
โอเคงั้นเราซื้อผักกันก่อน
ครับดี
ปกติเขาซื้อผักเองหรือว่าภรรยาเป็นคนซื้อคะ
ที่เนปาลนี่ผู้ชายจะเป็นคนซื้อของครับผู้หญิงทำอาหารที่บ้านครับ
อ๋อ อ๋อคือเขาซื้ออะไรก็ทำว่างั้น
ครับ อ่ะครับใช่ครับ
อ๋อดีเนอะดี
ตลาดขายผลไม้หลากหลาย จงฉินเลือกซื้อมะม่วงกับกล้วยที่เขาชอบทานที่สุด หลังซื้อผลไม้ก็ต้องมาซื้อเนื้อไก่ เพื่อมาทำแกงไก่ที่ลูกหาบถนัด ไก่อ้วนๆเหล่านี้ก็มาจากชาวบ้านแถวนี้ที่เลี้ยงไว้ขาย
โอ้ยไหนโอ้โหไม่เกรงใจกันเลยอะ
หนักใช่ไหมครับ รู้นะ โอ้นี่30 กิโลฮะ
ฮะ
ฮ่าฮ่า
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
โอ้
ฮ่าหงายท้อง
ย
หลังจากที่จงฉินกับลูกหาบเลือกเสบียงเรียบร้อย ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ปีนเขา
เอาละค่ะเราจะเอาของพวกนี้มาใส่ตะกร้าใบนี้นะคะเราจะเอาเสบียงที่เพิ่งซื้อมาใส่เอาไว้ เพราะพรุ่งนี้เราจะปีนเขากัน แล้วพวกคุณแบ
ครับแบกด้วยนี่ฮะ
กขึ้นยังไงอะขึ้นไง
เนี่ยแบกด้วยนี่เนี่ยสิ่งนี้ฮะนี่เลยนี่เลยฮะแล้วก็นี่ครับ
ฮะ เอาไว้ไหนเนี่ย
นี่ฮะ
เอาไว้ข้างล่างเหรอ
ใช่ฮะลองดูลองดูนี่ฮะอย่างนี้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ก็แบกได้แล้วเหรอ
ได้แล้วฮะไม่ยาก
ฮะ
ครับ
อย่างนี้ครับ
เดี๋ยวแบกอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
ใช่
แล้วทำไมต้องไว้บนหัวด้วยล่ะ
เออถ้ามันใหญ่หรือว่าหนักเนี่ยเขาจะไว้ตรงนี้ฮะเนี่ยรับน้ำหนักได้ดีมาก
อ๋อเพราะถ้าห้อยจากหัวเขาจะแบกได้เยอะกว่าค่ะถ้าเขาไว้บนหลังมันจะแบกได้น้อยมาฉันลองหน่อย ยังไม่ได้ใส่เสบียงฉันได้อยู่นะไม่ต้องเกรงใจมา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 ฉันเป็นหญิงแกร่งมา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 เลยแอบกลัวนิดนึง เดี๋ยวนะเหมือนผ้าคาดหัวเลยอะไว้หลังหูหรือว่าทับหูเอาไว้คะเอาไว้ยังไงอะ
ลองแบบนี้ฮะเนี่ยมาด้านนี้ด้านนี้
ฮะยังไงนะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับใช่
อย่างเงี้ยเอาไว้ด้านหลังหูฮะหลังหู
อ๋อเฮ้ยคอจะ
ล้างหูแบบนี้
ใช่
หักอยู่แล้วเนี่ย
ไม่หักครับไม่หัก
มันหนักเท่าไหร่คะ
ก็เท่าไหร่อ่ะน้ำหนักตอนนี้
ฮะ โอเคโอเคยังแบกได้แบกได้อยู่
เอาประมาณ6 โล6 กิโลได้ฮะ
6 กิโล
6 กิโล
6 กิโลเองเหรอ
ฮ่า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 
ทำไมอย่างกับ10 กิโลอย่างนั้นแหละ
อืม
โอเคโอเคเดินแบบนี้นะ
ครับ เอาสู้ๆฮะ เอาเดินไปเรื่อยเลยครับ
เออ
สู้
เออ ก็ โอเคนะโอเคโอเค ปกติเขาหาบ10 กว่ากิโลเลยใช่ไหม
ๆปกติจะแบกกันประมาณ30 กิโลครับแห 10นี่เรื่องเล็กมากครับ
ฮะ 30 กิโลจงฉินเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอแลกบอกเขาหน่อย
จริงครับ แลกอะไรฮะ อ๋อมีการเอาขอแลกขอแลกเอาเราลงเอาลงเอาลง
เอาลงเอาลง โอ้โห
เป็นไงฮะ
โอ้คอ
มีเคล็ดป่ะฮะอันนี้ 30 กิโล
เกือบ ฮะ
<laughs> ตอนแรกผมกลัวคุณล้มนะก็เกรงใจ
ฮะกลัวฉันหงายหลังตุ้มลงไปเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ
โห
มันได้หนักมากระวังระวัง
ไหนลอง จริงเหรอ
หนักฮะหนักฮะ
หนักเหรอเมื่อกี้ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่าพูดอะไรผิดไปเหรอ
ครับ อ่า ก็บอกแล้วว่าอย่าลอง
ฮะไว้เดี๋ยวโอ้ยนี่ไม่ไว้หน้ากันเลยไม่เกรงใจกันเลยเหรอเดี๋ยวไว้ไหนอะไว้ไหนไว้นี่เหรออย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยมือโอเคโอเคได้ละ
เห็นไหม อืม อยากจะลองอีกเอาเราลองดูอ่า จะไปรอดไหมเนี่ย
ปล่อยมือยังปล่อยมือยัง
อ่า
ขยับได้แล้วนะ โอเคโอเค เฮ้ย ฉันขยับ จะขยับแล้วนะ
อ่า
ขยับได้แล้ว
เอาเดินสิครับ
ขยับแล้วขยับได้แล้ว
เดินสิครับ
จะ ฉันกำลังขยับอยู่ ขาไม่ทำตามคำสั่งเลยอะถ้าแบกของนี่ขึ้นเท้าสองข้างก็เหมือนจมไปในดินเลยอะเหมือนเท้าเราถูกตอกลงไปในดินนะมันขยับไม่ได้เลยอะยืดตัวตรงๆไม่ได้เหรอไม่ได้เลยอะโอ้
โอ้โหครับ เอายืดตรงๆเลยครับยืดตรงๆเลยครับ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังระวังฮะ
โอ้ยแย่โอ้ยเฮ้ยโอ้
จะรอดไหม
ยล่วงโอ้โห้
โอ
โอ้ยเจ็บมากทรงตัวยากมากเลยอะโหแบกของ30
โอ้ โอ้
โลรู้สึกเหมือนคอหดลงไปเลยเนี่ยโอ้ยโอ้คุณแข็งแรงมาก
ฮ่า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 
ตะลุยงานในต่างแดนฉันลูกหาบสองคนกับไกด์จะออกเดินทางกันแล้วนะคะพร้อมยัง
ดีฮะ
พร้อมนะ
ได้เวลา
พร้อม
โอเค
ครับพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วครับ
พร้อมโอเค
โอเคไปกันเลยออกเดินทางกันสู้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 
เอาไปครับ
ตอนแรกจงฉินคิดจะเอาของส่วนตัวมาใส่ตะกร้าแบกขึ้นเขาเอง แต่เมื่อวานเขาลองทำแต่ไม่สำเร็จ
โอ๊ย โอ๊ย
ก็ได้แต่ปล่อยให้ลูกหาบช่วยแบกแทน และคอยให้กำลังใจเท่านั้น
กเนสพวกคุณเป็นเพื่อนกันเหรอ
เขาไม่ใช่เพื่อนกันเป็นพี่น้องเลยครับ
อ๋อพี่น้องกัน
ใช่
แล้วเขาเดินทางครั้งหนึ่งเนี่ยได้เงินเท่าไหร่คะ
ทำงานวันหนึ่งก็ได้200ถึง300รูปีไม่ถึง5 ดอลลาร์ ครับ
ถ้าขนหนักหน่อยจะได้เงินเยอะขึ้นไหมคะ
ครับยิ่งหนักเงินยิ่งเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋ออย่างรอบนี้เขาได้เท่าไหร่เนี่ย
ราว2,500 รูปีหรือว่า40 ดอลลาร์นะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอก่อนหยุดหน่อย กล้องหันมาหน่อยดูสิเขาใส่รองเท้าแตะผิวถลอกด้วยโอ้ย
คนน้องใส่รองเท้าเก่าจนแทบจะขาด
รองเท้ากัด
ไม่มีเงินที่จะซื้อคู่ใหม่ ได้แต่ใส่รองเท้าแตะ ยังดีที่มีพี่ชายคอยช่วยอยู่ข้างๆ เขาจึงหาบต่อไปได้ แม้ว่าสิ่งที่เขาแบกจะหนักมาก แต่พวกเขาแบกของโดยใช้ผ้าคล้องที่ศีรษะ จึงสามารถเดินขึ้นได้ทีละก้าว
หันตัวมาหันตัวหน่อยโห ขาดขนาดนี้เลยเหรอ ขาดแบบนี้เพราะแบกตะกร้าเหรอ
ครับครับ
ตะกร้าเนี่ยทำเสื้อผ้าขาดถึงขนาดนี้นะไม่น่าเชื่อเลยอะแล้วมันเจ็บถึงหลังเลยหรือเปล่าอะอยากจะรู้จังเลยเขาเจ็บไหม
เขาว่าไม่เจ็บครับเคยถามแล้วชินแล้วครับเขาบอก
โอ้
ครับ
เขาเนี่ยอดทนมากๆเลยเวลาแบกแล้วห้อยจากศีรษะรู้สึกเจ็บบ้างไหม
คือบางครั้งถ้าแบกนานๆก็จะเจ็บที่หัว มากกว่าครับ
เจ็บหัวเนอะ
ใช่ฮะ
อ๋อค่ะค่ะฉันอยากทราบว่าช่วงที่เขาเป็นลูกหาบมาเนี่ยเขาเคยต้องแบกของปีนเขานานที่สุดกี่ชั่วโมงถึงได้พักคะกี่ชั่วโมงกัน
8 घन्टा हिँडेपछि बिसाउँदैन नि?
आध घन्टा 1 घन्टा।
8 घन्टामा 8 घन्टा हिँडेपछि अनि 1 घन्टा बिसाउने हो।
हजुर।
थाहा छ।
คือเขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาจะออกเดินทางเวลา6 โมงเช้านะครับแล้วก็ปีนเขา8 ชั่วโมง
อืม
ค่อยได้พัก1 ชั่วโมงนะครับเขาว่างั้น นี่แหละครับ
อืม ปีน8 ชั่วโมงติดต่อกันเลยเหรอถึงได้พัก
อ่า ครับครับ 1 ชั่วโมงฮะ
1 ชั่วโมง
ครับ
พวกคุณพี่น้องใครแรงดีกว่ากันคะใคร
ฮ่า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 
แบกได้หนักกว่ากันอะ
เออ เออเขาบอกว่าพอๆกันนะฮะ
พอๆกันเหรอ
แต่ถ้าดูอายุนี่เขาเป็นน้องก็เลยเออ
อ๋อเขารู้สึกว่าหนุ่มกว่าแรงดีกว่าอายุน้อยกว่าเท่าไหร่คะเท่าไหร่เขา 35แล้วเขา
อ่า ก็ เออ เขา อ๋อเขาอายุ30ฮะ30 ปีใช่ครับ
อ๋อ30เหรอ
ครับ
โอ้ยดูไม่ออกเลยอะเนี่ยแอบโซมนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าพี่ชายอะดูหนุ่มกว่าส่วนน้องยังไม่ได้แต่งงานเนาะโอ้พี่ชายเขามีความสุขจากครอบครัวหน้าตาเขาบอกเลย
อืมฮึ ครับ ครับไม่ได้แต่งฮะ
หลังจากที่สองพี่น้องได้พักผ่อนแล้วก็เดินทางกันต่อ ลูกหาบส่วนใหญ่ทำไร่ทำนาบนภูเขา แต่มาหาบของเพราะได้ค่าแรงสูงกว่า
ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูการปีนเขาดังนั้นคนก็จะมาปีนน้อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเราจะพยายามปีนกันต่อไปจนกว่าจะเจอเพื่อนร่วมทางของเรานะคะ อ้า <laughs> ไม่นะ ทำไมต้องเดินทางนี้ล่ะไม่เดินทางด้านโน้น
อ่ะเพราะนี้นะครับมันจะสั้นกว่าครับมันจะย่นระยะทาง
ทางสั้นเหรอ
ครับถ้าเดินทางโน้นมันไกลฮะอ้อมเยอะเชียว
อ๋อทางราบไกลทางชันใกล้ก็เลยต้องปีนขึ้นไป เอ้ย ขอบคุณค่ะ
การปีนเขาลูกหาบจะเดินเส้นทางที่คุ้นเคย แต่บางครั้งจะเดินเส้นทางที่ยากขึ้นเพื่อลดความยาวของเส้นทาง
ระหว่างทางจะผ่านหมู่บ้านเล็กๆนะคะเขาอยู่กันแบบสมถะมากแล้วน้ำมาจากไหนเนี่ย
ยอดเขาฮะ
อ๋อน้ำจากยอดเขาเหรอ
ครับที่ยอดเขา
เวลาไป trekking หรือว่าปีนเขานอกจากเห็นวิวสวยๆและได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วเรายังเห็นหมู่บ้านตามทางเห็นชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและถ้าเด็กๆมาด้วยก็จะได้เห็นพวกสัตว์เลี้ยงในบ้านจะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ แล้ว น้ำนี่มาจากไหนเหรอคะ
อ๋อน้ำที่ซักผ้ากัน
ที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ก็มาจากยอดเขาเหมือนกันนะครับใช่
อ๋อน้ำจากเขาเหรอคะ
ครับ ครับจากเขาครับ
มีน้ำประปาตามบ้านหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับมีเฉพาะบางบ้านเท่านั้นเองนะครับอืม
อ๋อถ้าไม่มีก็มานี่
ครับใช่
สวัสดีค่ะ ระหว่างนี้ฉันบังเอิญเจอกับนักปีนเขาชาวสิงคโปร์นะคะ
มีทั้งหญิงทั้งชาย มีทั้งอาม่าและหลานๆที่เพิ่งมาปีนเป็นครั้งแรก โดยมีคุณแม่ยังสาวเป็นผู้นำทาง
ทำไมคุณถึงพาเด็กๆมาปีนเขาล่ะคะ
อ๋อ ก็เพราะว่าปีที่แล้วฉันเคยมาที่นี่ด้วยนะคะ
อ่า
ตอนนั้นมากับเพื่อนแล้วก็ชอบมาก วิวสวยมาก
อืม
และฉันอยากให้เด็กๆสัมผัสธรรมชาติ ให้เขาเห็นชีวิตของเด็กๆบนเขา ให้รู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่เขาอยู่ที่สิงคโปร์
ค่ะ
ก็นับว่าโชคดีจริงๆค่ะ
เที่ยวกันสนุกไหมจ๊ะ
สนุกค่ะ
สนุกนะไหนลองบอกหน่อยซิว่าทำไมถึงชอบปีนเขากัน
เพราะวิวสวยค่ะ
อ๋อแล้วหนูล่ะ
อากาศเย็นดีค่ะ
อ๋ออากาศเย็นดีเนาะคุณแม่เคยปีนเขาอื่นหรือเปล่าคะ
อ๋อเคยค่ะ
ที่ไหนคะ
ไปปีนที่เมืองจีนนะคะ
โอ้เหนื่อยนะคะนั่นน่ะ
ค่ะ
ปีนบันไดเนี่ยเหนื่อยแทบตายเลย
ค่ะ ฉันดูแลทั้งคนแก่ทั้งเด็กนะคะยังดีที่มีลูกหาบคอยช่วยแล้วก็ไกด์ด้วย
ค่ะ
พวกเขาช่วยแบกกระเป๋าให้ เราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักของ เราจะได้ชมวิวกันเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะได้เที่ยวเต็มที่หน่อย
งานของเขานี่หนักจริงๆเลยนะคะ
โอ้ใช่ค่ะ
ถือว่าหนักมากเลยล่ะค่ะ
หนักจริงค่ะ
ค่ะ
ลูกหาบใช้แรงกายในการทำงาน แต่ในความลำบากนั้นพวกเขาก็ยังหาความสุขโดยการร้องรำทำเพลง
ค่ะดูพวกเขาสิคะดูมีความสุขมากๆเลยเขาแบกของกันหนักมากแต่พอได้พักก็มาร้องเพลงกันพักผ่อนกันหน่อยผ่อนคลายกัน เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะแล้วทำไมถึงมาเป็นลูกหาบได้ล่ะคะ
They also this maybe also my father this also going to trek. This other this rules is going to trek. Yeah, this other company they like this outside it's going to trek.
Because he's เพราะว่าพ่อเขาเป็นลูกหาบเขาก็เลยทำด้วยนะ
อ๋อพ่อเขาเป็นลูกหาบนะคะเขาก็เลยมาทำงานแบบนี้ด้วย
สรุป
ท่านนี้ก็เป็นคนนำทางเป็น ไกด์อีกคนนึงด้วยนะคะเขาเคยเป็นลูกหาบมีประสบการณ์มากๆเป็นลูกหาบต้องมีใบอนุญาตอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่นะครับลูกหาบส่วนใหญ่ไม่มีใบอนุญาตแต่ว่าจะไปปีนเขาที่ไหนก็ได้ที่จริงเนี่ยมีลูกหาบสองแบบด้วยกันแบบแรกคือแบบของ trekking แบบที่สองขนของตามหมู่บ้าน พวกชาวบ้านเนี่ยขนประมาณ100กิโลกรัมเป็นวิธีขนของในท้องถิ่น เขาขนกันหนักมากเพราะว่าได้เงินเยอะ ชีวิตเขาลำบากมากนะส่วนลูกหาบ trekking เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่หนุ่มๆพอได้ภาษาอังกฤษแล้วก็จะมาเป็นไกด์ครับ
งั้นคุณรู้สึกดีไหมคะที่ได้มาเป็นไกด์แบบนี้ค่ะ
ตอนหนุ่มๆนี่ผมลำบากมากเมียหลายคนตอนที่เป็นลูกหาบแต่ผมค่อยๆพัฒนาตัวเองผมก็เลยพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากเลยครับ happy
งั้น อ๋อเหรอคะงั้นอุปสรรคการทำงานของลูกหาบมีอะไรบ้าง
บางครั้งถ้าฝนตกเนี่ยภูเขามันจะลื่นมากเลยล่ะครับ
ลื่นมาก
ครับ
บางทีฝนตกหิมะตกเขาก็กังวลกันนะคะเพราะว่าทางมันลื่นมากๆแล้วกลัวไหมคะ
อ๋อครับครับ
กลัวไหม
ครับ
ก็กลัวเหรอ
อ๋อครับครับ
โอ้เป็นลูกหาบมีความสุขไหมคะ
มันก็สนุกที่ได้เจอผู้คนจากหลาย ๆชาติที่มาจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ
อือฮึ
ทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง เมื่อพักผ่อนที่จุดพักได้ครึ่งชั่วโมง ทุกคนก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเอง บนเส้นทางจะเปลี่ยนแปลง เพราะน้ำท่วมหรือดินถล่ม เขาจึงต้องคอยสังเกตเส้นทางไปด้วย แม้ว่าหลังจากนั้นจงฉินจะได้เจอนักปีนเขาอื่นอีก แต่เขาก็เดินทางมาถึงยอดเขาโดยสวัสดิภาพ
อ๋อ ถึงแล้วเหรอคะ
อ๋อครับครับที่นี่แหละครับใช่ฮะ
ว้าว
อืม
ยอดเขานี้วิวสวยมากๆค่ะ
สวยครับ
แวดล้อมด้วยป่าเขียว ที่เหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยมัน
อืม
คุ้มค่า ฉันว่ามาปีนเขาที่เนปาลเนี่ยมีความสุขมากมีคนขนของให้เราก็เดินไปร้องเพลงไปชมวิวไปด้วย เวลาที่เราปีนเขาลูกหาบก็จะทำอาหารให้ทุกคนได้ทานให้ฉันทำนะฉัน นี่เหรอ ของสิ่งนี้มีประวัติหลายพันปีเลยค่ะเขาใช้ของโบราณซึ่งเก๋มากๆโอ๊ย ยากจัง อ๋อ เออ เออมีอีกอันไหมคะ
จะไปมีได้ยังไง เธอก็เลือกงานง่ายๆไปก็แล้วกัน
นี่นะ โอเค
เพื่อให้จงฉินได้สัมผัสกับความงามของยอดเขา ลูกหาบทั้งหลายได้เตรียมอาหารเนปาลรสชาติโอชะให้ทาน เนื่องจากลมบนเขาแรงมาก จึงนำเสื่อมาบังลมไว้ หลังอาหารเสร็จเราก็ได้อร่อยกันแล้ว
โอ้ นี่ก็คืออาหารที่ชาวเนปาลทานทั่วไปเหรอคะ
ใช่ครับใช่
ทานนี่เลยเหรอ
ครับนี่แหละฮะ
อืม อร่อยมาก งานลูกหาบต้องใช้กำลังกายอย่างมาก ถ้าให้คนอื่นมารับงานนี้มันท้าทายถึงที่สุด แต่สำหรับพวกเขาแล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติมากนะคะ ถึงพวกเขาจะเป็นชาวบ้านอยู่บนเขา รู้จักทางที่ทั้งชัน ทั้งอันตรายเป็นอย่างดี แต่ว่า วันนี้ฉันเดินมากับพวกเขา เห็นเขาเดินแบกตะกร้าอย่างสงบอยู่นะคะ เดินตามมาด้านหลังเงียบๆ ฉันก็รู้สึกปวดใจ ดังนั้นถ้าท่านมีโอกาสได้มาปีนเขานะคะ ก็ต้องขอบคุณเขาให้มากๆ เพราะว่างานนี้มันหนักจริงๆ ฉันก็ขอให้พวกเขามีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้พวกเขามีความสุขทุกประการเลย ขอบคุณมากค่ะ
पैदलको आवाजै नछोडी बल्ल पर्यो निर्माया माखुरी जालैमा। दुईजना जोडी, दुईजना जोडी, पैदलको आवाजै नछोडी बल्ल पर्यो निर्माया माखुरी।